สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ นี่ติดตัวหนังสือแบบนี้บ่
เอาเอาเข็มมาห้อยก็สักก็ไม้ไม้ก็เล้าหั่นล่ะเอาได้มาถูกลวดยานมันรูดเอาลวดมาน้อยๆก็ได้ มันมัดเกี่ยวๆ
นี่ล้อลิงนี่ล้อลิง
อันนี้อันนี้ทำทาเบิ่งซื่อๆเด้อ
เอาเลย
บ่แล้วเพิ่นจะไม่เฮ็ดเอง อันนี้เขาทำทา
ถ้า ทำท่าเบิ่งซื่อๆมืดว่ะ
แม่นครับของใจของใจ
เอาเลยจังได้มันสิได้รื้อได้ติ
แต่บ่รู้ว่าป้าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะแต่ว่าเฮาเฮาของใจน่าจะเป็นจังซี่แหล้วเนาะ
อืมนี่น้อหนู
แต่เพิ่นจะเอาปิดูปิงปองมาวางบัดนี้นะ
มึงก็เอาลาดก่อนหมดเลย
นอนหนูนอนหนูต้องจังซี่
ลาดก่อนจังได
เอาก็สร้างเนาะ
มันสิมาอยู่ไว้
เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเตะแปะ
ก็สร้างก็สิได้ตัดให้มันเลย
ซอสร้างก็มีบ่
นี่เลยเนาะ
โอ้มีฮอดซอสร้างบาดนี้
ตัดโคมกันนี้เลยบัด
นี่ก็สิมาตายจักหน่อยเนาะ
<laughs> จังได
อ่า
ตัดโคมบอก
ก็คือสองเส้นสามเส้นนี่สามเส้นนี่คือเป็นตัวหนังสือ
หัวก็เกี่ยวมันเราตัดกันเรา
โอ้เรียบเรียงตัวหนังสือพี่น้อง ถ้าเบิ่งสิเป็นตัวใดตัวใดแน่บัด
สร้างเด้อเด้อ
ระวังสิลมคนสิลมโคมรวดเขาอยู่นี่แต่อันดับแรกคือ
จะได้ไหม
ตอกไม้
ทำ
ห่างๆนะจังหน่อยครับไม้พวกนี้ลื้อออกเลย
ตอกอยู่นี่เลือก
เพิ่นพากันมาตอกเยอะแยะเพิ่นเจ้าอีหยังเป็นอีหยัง
มันก็ต่อห่างเอาข้อคำลวดไว้
อ่าได้จักโตแล้วเขียนเบิ่งดู
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเองแต่ว่าอันนี้เฮาหาเฮ็ดให้หายของใจเฮาซื่อ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ใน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 ความคิดเฮานะ
อ่าประมาณนี้
อืมแต่ว่าบ่รู้จะเป็นคือเพิ่น
มัน มันงานมันย่อนเนาะก็สิได้เอาไม้แล้วมาค้ำอีก
จะบ่รู้ว่าสิเป็นคือเพิ่นคิดไปบ่ก็น่าจะเป็นจั่งซี้ล่ะ
ค้ำลวด
นี่ละอ่า
เพิ่นเฮ็ดไปตามตัวหนังสือที่เพิ่นเว้านะแต่เพิ่นจะเอาลูกปิงปองมาวางแปะเทิง
อืมนี่พ่อพันธุ์
เราจะ
นี
อืม
ต้องตัดแหละ
่
คือแล้วคือแล้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้
ไม้ลูกชิ้นมันก็ซื้อเสียบมาแล้วนะเพราะไม้ลูกชิ้นเสียบเข้าไปมันแทงต่อกันได้ตัดไปอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
<laughs> เก็บแล้วบ่
คือมันน่าจะเป็นจังซี่ล่ะที่ว่านะ
เอากล่องมาเบิ่งไกลๆกันเนาะ
คือสอบเงินฝาก
อ่า
เอ๊เป็นแปลอักษรนะครับแปลอักษร
นี่ มัดลวดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนี่แหละเขียนตัวหนังสือแหละบาดนี้
นาลุงพลนะอันนี้เป็นนาลุงพลทางคุณเป็นยังประเมิน ปู่ปาริจิต
บาลิ
ไหน
บาลิ
ปู
ไม่มีปูไม่มีปู
บ่
ปาริจิตนาคราชนาคราชเฉย
อ๋อปาริจิตนาคราชนาลุงพล
นาลุงพลบ่
ปาริจิตนาคราชนาลุงพล
ปาริ นาคราช
พระเจ้าก็สิเอามีกระตัดแล้วมาปาดแปะยิบเอา
นาลุงพล
เออ
อันนี้ลูกทีมที่เราซื้อมาเลยดิ
เขาก็
ก็จะก็จะ
โอ้
เตรียม
ก็จะมาเขียนต่อนะ
งามนี่ล่ะ
ฮะ
งามนี่ล่ะมาเบิ่งไกลๆนะ
เขียนเสร็จก็ต้องเขียนเสร็จพูนละทางจีงามเนาะตัวหนังสือ
อืมยังบินโดรนยังสิงาม
อืมเพราะว่าอันนี้เราก็นี่ปัก ดึงลวดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ป้าแตนเป็นคนมาติดนะตัวหนังสือนะคะ
คือ มันมันมันบ่รู้ดอกความคิดเราจะเป็นจังไดแต่ในความคิดเราน่าจะเป็นจังซี่
สิ
อืม
สิบ่ได้เอา
ของเราก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
จังว่าละให้ตอกลักตอกอันนั่นแหละ
เฮาเฮาของใจก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนะมันน่าจะเป็นจังซี่แหละคิดว่า
ไม่ต้องตอก
ใช้โฟมวางเอาเหรอ
ไอ้นั่น
บ่รู้ว่าเฮาจะถือเฮาจะถือเลขว่านั่นแหละ
นี่ละเพิ่นเพิ่นใส่อันนี้ละ แปะนี่
เออเนี่ยที่เราบอกข่อยก็แบบนี้แหละ
เหรอ
อืม
แต่ว่าจะจะถือ จะถือเลขรางวัลที่หนึ่งหรือว่าจะเฉียด ต้องหามาฟังป้าหาเบิ่งคลิปป้า
อืม
ว่ามันสิตรงกันบ่
แน่นอนนะครับ
ถ้าเสร็จแล้วต้องเรียกป้าแตนมาดูว่าจะได้ไหม
อืม
บายบ่ได้เฮ็ดเพิ่นจะมาเฮ็ดเอง
ไป ป้าไทยบ้าน
ไอ้นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็คือเราทำโครงให้แกแล้วแกก็ไป
ตอกหลักให้นะเสร็จแล้ว
โอเค
ต้องให้ป้าแตนมาดูว่าแบบนี้
อย่างงั้นเราก็ไปเย็บฉัตรต่อ
ได้ไหม เออไปเย็บเลย
อ่ะต้นอะไรทำอะไร
หืม
ไปตัว
คนนั่งร้านป่ะ
โอ้ทำความสะอาดเขาเจ้าบอก
พอปล่อยรถ
ว่าเขาเจ้าให้หัวได้
ไปก็คือทีมแล้ว
กวาดกวาดลงพุ่นเลย
เดี๋ยวไปขนนั่งร้านนะครับไปทำ
บ่ขี้เหนียวนี่ไหม
แท่นบายสี
เออกวาดลงไปพุ่นเลย ใส่กกใหม่พุ่นเลย
ปลาร้าคือว่าให้ดี
ไปเครื่องนี่
ปักดอกไม้โอ้ดอกไม้สีขาว
ตอนไอ้ไอ้อันนี้เนี่ยอันนี้ก่อน เนี่ย ไม่ได้ตรงนี้ ไม่ได้ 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 ข้าวเย็บโอ้
จริงๆก็เลี้ยงหมดเลย
เมื่อเช้า
ไม่อยากจ่ายแล้วเนี่ย ไม่อยากจ่ายเหรอ ว่าอยากจ่ายเหรอ หน้าดำ
ใจร้อน
มาแล้วมาต่อไม่ทันเลยไปไม่ทันเลยงานนี้
ทำมาตั้งนานบ่
ดูนี่มาตั้งนานแล้ว
โอ้คู่หูเราไปอยู่ในดงดอกไม้เลย
นี่อันนี้ได้อยู่
โอ้
นะ
อยู่ในดงดอกไม้แล้วเนี่ยใช่เปล่าดิ โอ้ดูตาหน้าดู แม่แม่ นะแม่ไปนะแม่ แม่จ๋าแม่อ้วน อยู่ในดงดอกไม้
โอ้ยทำอะไรเลย
เสือเอ้ย โยนเลยโยนแล้ว
ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันลงเป็นไป กระโดดไปกระโดดมา
มาเสือ ปีที่แล้วก็ยังทำนะนี่ รับออเดอร์หรือยังคะ
รับแล้วค่ะ
นมชมพูค่ะ
นมชมพูค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่จดให้หนูได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวหนูฝากกระดาษมาเด้อ เดี๋ยวหนูไปทำให้ป้าอ้วนก่อนแป๊บนึง
โอเค
ใส่น้ำแดงซ่าเลย
นะ เราเย็บให้มันเรียบร้อยไปเลย เสือปีที่แล้วก็เย็บอยู่นะมาเม
ปีนี้ไม่สนงง
เอองานผู้หญิงผู้หญิงนั่นนี่เสือเอ้ย
ควาย
ขอลงคลิปก่อนเด้อ
อย่าพึ่ง
สิบคลิปแล้วนะวันนี้เนี่ย
ฮะ
ปาติโ
สิบคลิป
สอง
ท
สองช่องสิบคลิปแล้ว
แก้แค้นเมื่อวานใช่ไหม
เมื่อวานทั้งวันได้ห้าคลิป
แก้แค้นวันนี้เลยแก้แค้นบอก
แก้แค้นซะเลย
โอ้ มันต้องหมุนวงโล
เลขอะไรจะออก
ก็ไม่รู้ล่ะ เสร็จยัง
มีคนหนึ่งอะเย็บเก่งนะปุ๊บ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 เพื่อนโบแทงยิบยิบแทงแทงยิบ ตอนนี้เขาไม่อยู่
ไปเรียกมา
ไม่เรียกไม่ได้อยู่นครพนม
อยู่ไกลแท
อยู่ไกล
้ ทำแล้วก็รื้อทำแล้วก็รื้อปีที่แล้ว
ใครเนี่ยพูดถึงใครเนี่ย
เอาก็ใครอยู่นครพนมล่ะ
ไม่รู้ อ้าวไม่รู้จริงเลย
อันนี้เราก็เอาเนาะ
เดี๋ยวถึงจะใจเย็นเอง มันก็ต้อง ไปเรื่อยมันก็ต้องวัดไปเรื่อยเดี๋ยวเหมือนภาษาเย็บเย็บไปอ้าว ต่ำ
ไปน้ำน้ำน้ำเอาน้ำเลย เออนั่นแหละไม่ไม่เราเราจบไปเลยเดี๋ยวเราค่อยทำให้ที่หลัง มา โอเค อ่ะอันนี้ทำไมเป็นอย่าง เอฟ ซี อยู่นี่นะ อยู่นี่เด้อ โอ้อันนี้ยาวไปนี่ เอาแต่ยาวเอานี่ยาวไปนี่ ยาวมากเลย ยาวมากเลย ยูทูบเบอร์ถ้างานตรงนี้เสร็จก็ร้อยฉัตรเลยนะ อ่าคนเรียงไม่ทัน ค่อยทำไป โอเคแล้วก็ร้อยฉัตรนะเรียน ไปที่อื่นนะ
บ่ได้ย่านเด้อมือนี่เด้อสู้สู้ ป้าเถอะ เป็นไม่ใจใช่ปะ สู้สู้นะได้แจ็คพาแล้ว ฮะ ย่างอยู่หันแล้ว
ได้ค่ะโอ้แจ๋ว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  ยอดเดี๋ยวไปดู เอฟ ซี ก่อน ตกจนคนใส่ไม่ทัน
เสื้อได้ปังกี่คลิปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในดงดอกไม้
โอ้ยยยยยยนางเอ้ย
นู่นนู่นนู่นเลยจ้ะ
ไป ฮะ
เลยจ้ะ
หมุน
คือดอกเนี้ยเราสามารถเก็บใช้ได้ปีหน้า
มันหมุน
ถ้าเราตัดดอกสดมันอยู่ไม่ได้นาน ค่ะ จะซื้อมา
ขอลงคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เสร็จคลิปนี้แล้วก็จะไม่
บรรยากาศนะคะ วันนี้เย็บฉัตรทั้งวันนะคะ